เท่ว่ะ
หลายคนคุ้นชินกับบทบาทแนวทะเล้นแสบกวนปนเซ็กซี่ของแท็กพระรันยู แต่ในภาพยนตร์สุดปราณีตเรื่อง ฟอ ฮีแล ครูฝรั่งผู้แต่งตำราภาษาไทย ให้คนไทยเรียนนั้น แท็กทุ่มสุดตัว สะท้อนอีกมุมหนึ่งของครูในยุคปัจจุบัน
อยากรู้เคล็ดลับไหม
จริงเหรอครับ
รู้จัก Google ไหม
ภาพยนตร์เรื่องนี้จะเป็นบทพิสูจน์ด้านการแสดงที่หินที่สุด ดราม่าที่สุดในชีวิตตั้งแต่เข้าวงการมา การันตีได้เลยว่าการปรากฏตัวบนจอเงินของเขาครั้งนี้ จะต้องสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับคนดูได้อย่างแน่นอน ฟ ฮีแล ฉายพร้อมกัน เก้า กรกฎาคมนี้ในโรงภาพยนตร์